วัสดีครับ ผมอาร์มเกมเมอร์นะครับ ไม่ต้องสนใจอุปกรณ์ ของที่อยู่กับตัวนะครับ มัน เอามาจาก <laughs> คลิปเมื่อที่แล้วเมื่อกี้ครับโอเค วันนี้ผมจะรีวิวดาบนะครับ รีวิว ดาบ รีวิวมอดดาบใหม่อะครับ มันมีอยู่ ตั้งใจผม ตอนนั้นมัน คงจะนี่นะครับ นี่ครับวางของก่อนนี่ครับวางเสร็จแล้ว ผมจะมารีวิวดาบนี้ดาบแรกครับดาบดีสุดครับ โอเคสมมติดาบมันดียังไงหรือไม่ ไม่รู้สิครับมันคงจะเป็นแค่ปล่อยคลื่นพลังนะ จะไปทดลองกับสัตว์เลยนะครับทดสอบ นี่นะ ตอนแรกคุณยังไม่ฟันครับ คุณกดไอ้ตรงด้านล่างที่เป็นรูปไฟตรงนี้นะครับ ที่ คุณเห็นปุ่มตรงกระโดดนี่ไหมครับตรงนี้ครับ นั่นแหละครับคุณก็ เงยหน้าอีกนิดนึง มันจะเจอกับรูปไฟอย่างเงี้ยครับพอคุณกดค้างมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ของอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางอันมันก็แบบ มันจะมี รูปแบบป้องกันและรูปแบบโจมตีเมื่อกี้ผมเพิ่งฆ่าสัตว์ไป นะครับ ได้ขึ้นพลัง นี่ครับเก็บไว้ครับต่อไปก็อันนี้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  บางอย่างก็ไม่เหมือนกันเลยครับ ต่อไปก็คือรูปก้อนเมฆนี้มันเป็นยังไง ไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมอันนั้นผมรอแค่นั้นเดี๋ยวเอาไปฆ่าสัตว์เล่นดูโอเคลองไปฆ่าสัตว์ดูครับ อันนี้ครับ โอเคได้แล้วครับ โอเคผมจะลองดูมาไปขึ้นพลัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเค งั้นลองดาบนี้ครับดาบเปลวไฟนี่ครับ อันนี้แบบ ต้องเป็น เฮ้ย ซุปเปอร์เลยครับ สงสัยเป็นดาบคุ้มกันจริงๆครับ อันนี้ก็ดาบป้องกันแปลว่า อันนี้นะครับ ลาวานี่ลาวา โอเคอะไรไม่รู้ น่ารำคาญมากครับผมขอฆ่าหมูก่อนนะครับ รำคาญหมู หมูตายซะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันมั้งครับ แต่นี้มันเล่นแบบกระจาย เนี่ย โอ้โห แรงว่ะ ลองไหนครับปุ้ม ว้าว เนี่ยอันนี้แบบไหนไม่รู้ครับผมจะลองดูครับลองกับสัตว์ตัวนั้นดูครับ ลงเดียวผมจะให้ลิ้งโหลดไปนะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่ นี่เหมือนเดิมแต่วันนี้ ให้นี่ นี่ยิงน้ำครับอันนี้ยิงน้ำ อันนี้ต้องจะยิงลาวานะครับ ใช่จริงๆด้วยครับยิงลาวา เนี่ยครับมันจะยิงลาวาอย่างเงี้ยครับ ยิงเร่ง ฟึบ โอ้ โอ้ เปิดเลยครับ อาวุธนี้ไม่สามารถเล่นงานตัวเองได้ อันนี้ปืนยิงน้ำครับยิงปืนฉีดน้ำแบบ หรือว่ายิงระยะไกลอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคนะครับ คุณลองไปโหลดนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบอยากกดไลค์อย่าลืมกด ติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ แค่นี้นะครับ